FriendsCraft Official
อันนี้แซมมี่เอ้ยเรานะว้าช่วงนี้ลุงไม่ค่อยดีลุงก็หลังไม่ค่อยดีหลังจะหักแล้ววันไหนก็ไม่รู้นะวันๆขุดแต่ไม้ขุดแต่เหมืองเนี่ยนะทำงานก็ไม่มีเวลาเลยโอ้ไม่เวลาพักเลยลุงจะตายแล้วเนี่ย
ผมก็ช่วยลุงอยู่นะ
เอ้ยนะลุงเข้าใจไหมเรามากินข้าวดีกว่าอย่าคิดมากเลยแซมมี่นะ
ทอดไข่แล้วกันลุงวันนี้
ได้เลยทอดเผื่อลุงด้วย
เน่เน่เน่
ใครมาวะ
เน่ พวกนายน่ะ
มีอะไรครับ เจ๊แล้วลุง
ไอ้มีอะไรเจ๊มาทำไมวะเฮ้ย
มาทำไมเจ๊
เอาค่าที่มาเดี๋ยวนี้
ลุง
ค่าที่เร็ว
นี่สิ้นเดือนแล้วเหรอเนี่ย
สิ้นเดือนแต่เมื่อไหร่วะ
ถ้าไม่มีตังค์นะไม่มี
ลุงลืม
ทำไม
ตังค์มาจ่ายค่าที่พวกแกเนี่ยออกไปข้างนอกเลยไปนอนข้างนอกไม่ต้องมาเช่าที่ที่นี่ถ้าแกไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องมาเช่านะโอเคไหม
โอ้ย เจ๊ปากมาก
เจ๊ครับนี่ถ้ำขนาดนี้เจ๊ยังเก็บค่าที่พวกเราอยู่เหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดนะคะก็เอา
ใช่แล้ว
ลุงทำไงดี
ตังมาค่ะเอาตังมาเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ดิ ลุงมีไข่เอาไข่ไปก่อนได้ไหมอ่ะ ใช่ไหมเจ๊
ไอ้ลุงอย่ามาเล่นตลกได้ไหมเนี่ยฮะ
เอาไป อะไรลุงให้จริงจังเล่นตลกพันพือหวาไข่รั่ว20 บาทเลยนะเว้ย
ฉันต้องการเงินเอามาเดี๋ยวนี้นะ
เงินวะ แอมี่มีเงินไหม
ถ้าไม่ได้เอาเงินมาคืนถ้าไม่ได้เอาเงินมาให้ภายใน3
ไม่มี
วันนี้นะ
2 วันลุง
ฉันจะยึด
3 วันเหรอนี่
ที่แถวนี้ออกให้หมดถ้านายไม่ออกไปฉันจะขังนายอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับผมจะรีบคืนเงินให้ครับเจ๊จะเพิ่งไล่พวกเรานะครับ
ใช่แล้วเพิ่งเอานะ
ใช่แล้วครับอย่าเพิ่งไล่พวกเรานะ
ดีถ้างั้นก็เอาตังค์มาคืนเอ้ยเอาตังค์มาให้ฉันเร็วๆล่ะ
ครับครับครับผมจะรีบไปครับเจ๊
เจ๊ปากมากเลย
ไปด่าเขาเดี๋ยวเขาด่าเราเดี๋ยวเขากลับมา
เฮ้ยนายมันคือเจ๊ปากมากนะเฮ้ยดูนี่คิดยังไงเจ๊คนนี้มันมาทุกสิ้นเดือนเลยเฮ้ยสิ้นเดือนอะไรเนี่ยโน
ใช่แล้วลุงสิ้นเดือนอย่างไวเลยลุงอันนี้ไปลุง
ไข่โอ้ยประมาณกินแต่ไข่ หน้ารู้จะเป็นไข่ยังวะเนี่ย
ลุงไปเราไปขุดเหมืองทำงานต่อเดี๋ยวลุงไป
ไปเอาของในกล่องเลยแล้วกันนะชุดเนี่ย
ลุงไปลงเหมืองกันเดี๋ยวเอาที่ขุดนี้ไปดอกไม้ไปด้วยไปลุงไป
แล้ววันนี้จะขุดไหนอ่ะเมืองไหนอ่ะเมืองเดิมเหรอทางเดิมไหมเนี่ย
ใช่ลุงทางเดิมไป
ไป
ผมเหนื่อยจังเลยอ่ะเราขุดเหมืองเงี้ยเมื่อไหร่เราจะรวยเนี่ยลุง
นั่นนี่นะลุงก็ไม่เข้าใจเลยนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เมื่อไหร่จะรวยวะทางนี้เหรอแซมมี่
ใช่ลุงตามมาเร็วลุงนี่หมาป่าเต็มเลยลุงแต่หมาดีไม่หมาไม่กัด
นะ
เฮ้ยลุงนี่ตัวอะไรอ่ะ
มนุษย์ดินเดินได้ไอ้รักจังเลยอ่ะ
ลุงตัวอะไรวะเนี่ยลุง พี่ลุงเก็บไว้นะลุงอย่าบอกใครนะดินเดินได้เฉยเลยลุง
นั่นดิเดี๋ยวบอกใครนะเดี๋ยวคนรวยมันรู้เดี๋ยวคนรวยมันจับแน่เลยนี่ไงลุงเก็บไว้ที่มือลุงแล้วกัน <laughs> น่ารัก
ลุงอย่าเก็บไว้ที่มือลุงดิลุงดูก่อนหันซ้ายขวาเดี๋ยวคนรวยคนเมื่อวานมันมาทำไมเนี่ยลุง
ว่าถ้ามานี่มันจับมาไปขายแน่เลยนะจำได้ไหมที่มันจับไก่บ้านเราไปขายจนไข่เราไม่มีกินแล้วเนี่ย
นั่นเลยลุงเฮ้ยลุงน่ารักเลยลุงโอ้ยน่ารักน้องเฮ้ยลุงดูน่ารักไหมลุง
เอามาชนกันเร็ว
นี่แน่นี่แน่
<laughs> ไอ้โรคจิตวางเถอะ
ไอ้ลุงเดี๋ยวผมให้ดอกไม้มาดิเฮ้ยลุงมันชอบดอกไม้ลุงเฮ้ยลุงมันชอบดอกไม้มารับผมแล้ว
ไหนอ่ะดูของบ้างดิ
เอาไปลุงเอาไปนี่ลุงให้ดอกไม้ดู
นะอ่ะหนูเอาไปอ่ะเฮ้ยมันรักลุงแล้วเฮ้ยไอ้รักลุงนะ
เฮ้ยลุงเดี๋ยวมันรักผมแล้วลุงมันรักผมแล้วลุงแฮมเฮ้ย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 ลุงเราสั่งให้มันนั่งได้ด้วยลุง
ไหนอ่ะลองดิไหนนั่งดิไอ้นั่งได้ด้วยน่ารัก
ใช่ลุงเราสั่งให้มันนั่งได้ด้วยดูดิเฮ้ยน่ารักจังเลยเฮ้ยลุงเราสามารถสั่งให้มันไปขุดของได้ด้วยลุง
จริงอ่ะจริงดิ
เฮ้ยนี่เสียงกูเอาไป
จริงอ่ะ
ใช่ลุงดูดิเดี๋ยวผมลองสั่งให้มันไปขุดเหมืองได้ไหม
อ่ะลองดูลองดู
เฮ้ยไอตัวเปียก อันไม้นี่อ่ะแล้วก็ อ่ะขุดเหมือง
เอาไป
ลุงมันไม่เอาอ่ะ
มันงูเปล่าวะมันบื้อปะเนี่ย
เดี๋ยวผมลองกันนะลุง อันไหนนะอันนี้เอาได้ไม่ได้เอายังไงอยู่ไม่ได้เอา
นี่ลุงให้ได้แล้วเนี่ย
ลุงให้ไงลุง
ยื่นขวาให้มันด้วยสิ
ยื่นขวาลุงลองดูชึบเฮ้ยได้แล้วลุง
น่ารักนี่ลุงจับไปปี้ได้ไหมเนี่ย
ลุงกับป้าโรคจิตไปขุดให้หน่อยดิไปขุดดิ
ไปขุดดิเร็วไอ้น้อย
ไปขุดเร็วน้องไปขุดเร็วเดี๋ยวมันก็ไปเองมั้งลุง ปรับเป็นไม้ด้วยอ่ะเรียบร้อยอ่ะไปขุด
ไอ้ลุงไอ้มันกำลังจะขุดเห็นไหมน่ะ
ไหนลุงมันไม่ขุดเลยลุง
มันโรคจิตหรือเปล่าวะนะ ลองใหม่วันหนึ่งนะ ไหนลุงปรับใหม่เนี่ย
ผมลองปรับใหม่ลุงอ่ะไปขุดสิน้องชาย เฮ้ยลุง
มันกำลังขุดแล้วไอ้นกแก้วใครวะ
เฮ้ยนกแก้วออกไปก่อนเฮ้ยลุงมันกำลังขุดเห็นไหมเนี่ย
ใช่แล้วมันกำลังขุดนี่เฮ้ยแซมมี่เดี๋ยวจะไม่ต่อไปนี้เราไม่ต้องทำงานอีกแล้วเราใช้พวกนี้ขุดเลยแล้วกันนะ
ลุงต้องให้คุณที่ขุดมาใช่ไหมลุง
ใช่แล้วนั่นเดี๋ยวลุงไปหาที่ขุดมาให้แล้วกันนะเอาเยอะๆเลยแล้วกันนะ
ลุงผมว่านะผมมีลางสังหรณ์ว่าไอ้พวกนี้มันสามารถเปลี่ยนร่างได้ลุง
จริงเหรอ
นี่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนร่างดูลุง ไหนตัวไหนลูกของผมอยู่นี่ตัวนี้อ่ะอยากลองเปลี่ยนร่างจังเลยเป็นเดี๋ยวนะ เปลี่ยนร่างเป็นนี้ได้ไหมอ้าวไม่ได้อีก เฮ้ยลุงนี่ไง เราสามารถเอาของที่มันขุดได้ด้วยลุง
จริงเหรอไหนลองดิ
นี่ลุงนี่ผมเอาถ่านในตัวมันแล้วลุงโอ้ยคนน่ารักเลยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนร่างมันทำไงวะเนี่ยโอ้โหมีภารกิจให้มันทำเต็มเลยลุงเอ้ยทำไมผมเปลี่ยนร่างมันไม่ได้นะลุง
เอ้ยนี่ลองเอาหินนี้ไปสินี่หินเลี่ยมนะลุงขุดได้เมื่อกี้นะ
เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนหินเลี่ยมนะลุงเฮ้ยลุงมันกำลังจะตาย
มันจมน้ำไม่นะหลานลุง
ลุงอยู่นี่ผมรู้หลานลุงไม่ใช่เหรอ
เออหวานลืม
ลุงไม่เป็นไรลุงเฮ้ยมันจะตายผมมันตายลุงผมจะฆ่ามัน
ไปฆ่ามันทำไมอ่ะ
มันกำลังจมน้ำไงลุงลุงเหลือตัวสองตัวสุดท้ายแล้วลุง ดันมาออกมาลุง
โอเค
โอเคผมขอตัวนี้ลุงให้ต่อไม้กันอ้าวนี่ของลุงหมดเลยเนี่ย
ใช่แล้วของลุงหมดเลยแกเอาข้างนอกสิได้ลุง
เอ้ยเสียงกูได้ลุงเดี๋ยวผมไปเอาข้างนอกเองอาชึบอาชึบอาชึบไอ้ไหนวะลุงไหนวะ
ข้างหลังไงบนเขาเต็มเลยเนี่ย
ไหนลุงเอ้าอยู่นี่เหรอเนี่ย
ใช่แล้วนี่เต็มเลย
มันนี่เร็วหลานนอนน้อยไอ้บล็อกน้อยมันนี่เร็วบล็อกเดินได้น้อยโอ้แต่มันดูจนนะลุงนะถ้ามีเพชรสักหน่อยมีอะไรหน่อยผมว่าน่าจะรวยขึ้นเยอะเลยอ่ะโอเคเราแปลงร่างมาเป็นแปลงร่างเป็นหินแล้วกันชึบออกมาหินนี้ปึ๊บได้ไหม แปลงร่างได้ไหมเฮ้ยแปลงร่างไม่เห็นได้เลยลุง
ทำไมวะมันแปลงร่างไม่ได้เป็นผือวะ
แปลงร่างลุงเฮ้ยนี่แปลงร่างเลยลุง
ไหนโอ้โหหินน้อยน่ารัก
มันกลายเป็นหินแล้วลุงโอ้ยที่ถ้าผมรวยกันนี้หรือผมลองเปลี่ยนเป็นบล็อกมาได้ปะลองดูลองดู
ลองดิลองดิ
ลองดูลุงฮึบ ฮึบได้ไหมมันกินไปแล้วมันกินหายไปเลยลุง
เหรอเออนั่นแหละน่าจะไม่ได้มั้ง
โอเคหินแกจงไปขุดเป็นแบบไปตัดไม้ให้เราได้ไหมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ shop farm idea ฮันนี่น่าเป็นนักฆ่าลุง shop อันนี้เป็นอะไรอ่ะ shop อ่ะได้ไหมขุดได้ไหม ได้ไหม
ลองดิ
เฮ้ยลุงลุงเฮ้ยลุงลุงมันกำลังจะไปขุดต้นไม้ปะเนี่ย
น่าใช่มั้งเนี่ย
เฮ้ยมันไปไหนอ่ะเจ้าหินน้อยไปไหนเนี่ยเฮ้ยลุงมันกำลังตัดไม้
คนน่ารักเขาตัดหมดเลยโคตรเกลี้ยง
นี่ลุงเนี่ยในกล่องเนี่ยในตัวมันมีไม้เต็มเลยลุงนี่ไงมันกำลังตัดไม้ลุง
เออว่ะมันกำลังตัดไม้จริงด้วยเว้ยเออไม่ตัดเป็นต้นเลย
ลุงนี่หายหมดแล้ว
<laughs> น่ารักจังเลยเฮ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงเราไม่ต้องทำงานหนักกันไปต่อไปนี้ <laughs> ต่อไปนี้ดีใจอย่างเลย
ทำไมลุง
เราไม่ต้องนี่ไงเราไม่ต้องทำงานหนักไงเราใช้บุญนี้ในการหาเงินไงเออแล้วก็ไม้ไปขายนะแล้วก็ให้ขนมมันด้วยการแบบว่าให้ดอกไม้อะไรเงี้ยนะ
เออสวัสดีลุงดีใจไหมลุง
ดีใจจังเลยนี่แน่
ดีใจเว้ย
คุณแซมคะ นายท่านคะ
โอ้ยใครไม่เรียกฉันแต่เช้าฮะ
ตื่นได้แล้วค่ะ นายท่าน
ฉันกำลังจะนอนอยู่เลยเฮ้ย
นายท่าน
ไหนไหนว่าไงมีอะไรเหรอ
คือหน้าบ้านนายท่านเนี่ย มีตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่มันบล็อกเดินได้นี่
ใช่ค่ะ
มันเดินได้ไงอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่แบบคือแบบมันทำอะไรกันได้แน่ๆอ่ะ
นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเหมือน เหมือนมันจะงอนฉันเดี๋ยวฉันให้ดอกไม้ไปก็กันเหมือนมันจะชอบดอกไม้แฮะไปออกไป
นี่นายท่าน
ออกมามานี่มานี่ออกไปเฮ้ยมันจะชอบดอกไม้เว้ยเฮ้ย
ให้ฉัน
ชอบดอกไม้คนรวยหรอ
ไปช่วยเก็บดอกไม้ให้ไหมคะเผื่อนายท่านจะได้ไป
ไม่เป็นไรรู้สึกในกล่องฉันจะมีดอกไม้นะฮะ
อ๋อ
เอาไปเจ้าน้องเฮ้ยเราจะเลี้ยงมันเหมือนลูกเลยนะไหนดูสิเฮ้ย เราสามารถจ้างมาทำอะไรก็ได้นี่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองให้ดาบมันสิเอาดาบขวานไปเอาที่ขุดแปรจอบเอาเพชรไปด้วยเอาให้หมดทองอะลาพิษอะทุกอย่างเอาไปล่อเฮ้ย เจ้าน้องแกอยากเป็นลูกน้องของฉันไหมฮะนี่ฮะเราลองจ้างงานมันดีกว่าเฮ้ยเห็นวัวฝูงนั้นไหม
มันจ้างด้วยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวฉันลองจ้างดูนะฉันว่ามันน่าจะจ้างได้แหละนะฉันให้ดาบมันสองมือเลยแล้วกันนะดาบเอาไปสองดาบเลยน้องชาย เอาไปสองดาบฉันจะจ้างแกเป็น hunter นะก็เป็นการ์ดของฉันด้วยนะ ฉันว่าตัวแกน่ะมันเป็นบล็อกดินมันไม่สวยงามฉันว่าใช่ไหม
อ้าว แล้วแสดงว่าฉันตกงานแล้วสินะ
นางยังแกเป็นการ์ดเนี่ยนี่ว่าเป็นลูกน้องของแกนะเป็นมือขวามือซ้ายฉันจะนี่เดี๋ยวฉันจะให้ปลารอแป๊บอ่ะปลาตามมานี่นี่มันกลายเป็นบล็อกที่รวยสุดในโลกตามมาบล็อกเพชรโอ้เหมือนบ้านฉันเลยอะรวยเกินอะตามมาเร็วเจ้าหนูโอ้มันไม่ตาม
รู้สึกว่ามัน
มันบื้อนะว่ามันน่าจะบื้อมันน่าจะเป็นแบบว่าเด็กน้อยตัวเล็กๆตามไปเร็วไอ้โอ้โหไม่ตามมาละฉันยังงุนยินเลยแกเป็น
เดี๋ยวฉันดันให้ก็ได้ค่ะ
hunter ยังไงนะฮะไหนดูสิ follow ตามตามมาตามมาตามมาอ๋อฉันลืมโอเคตามมาตามมาได้แล้วดูทรงมันไม่ตามมาจริงเอาปล่อยมาไงเดี๋ยวมันก็ตามมาไงอ่ะมานี่เร็วนี่ฆ่าวัวนี่เร็วๆยังบื้ออีกเอ้า
รู้สึกว่าตัวนี้มัน อู้งานนะคะ
มันบื้อนะฉันว่ามันบื้อนะตัวนี้เธอไปจับตัวใหม่มาให้ฉันดิเอาเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยออกมาแล้วเหรอโอ้กำลังงงเลยกำลังจะหาตัวใหม่พอดีไปเร็วเอ้ยนี่ไงมันเริ่มฆ่าแล้ว
นี่ค่ะนายท่าน กำลัง ดัน
โอ้ยลูกน้องของฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแกนะเธอไปจับตัวใหม่มาสิไปจับมาเยอะเลยเร็วมาไว้ตรงข้างหลังฉันหมดเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนี่เร็วๆฆ่าเร็วนี่โอ้ยฝูงวัวเต็มเลยจัดการได้หมดจัดการตีมันได้หมดตีอีกอย่าหยุดโอ้ยบล็อกที่รวยสุดในโลกบล็อกรวยเกิน
ค่ะ
เบอร์เนี่ยป้าเร็วๆมาเอาให้ฉันหลายๆตัวหน่อยฉันจะจับเลี้ยงเองไม่ต้องห่วงฆ่ามันตีมันตีไปอีกตีอีกโอ้ตีเก่งเหมือนกันเดี๋ยวให้ตัวอื่นทำอาชีพอื่นตัวนี้มันคอยฆ่าสัตว์เดี๋ยวไปแถวแถวต้นไม้ดีกว่านะน่าตัดไปแถวแถวป่าน่าจะมีตัดต้นไม้อยู่นะไปแถวต้นไม้ดีกว่าที่ไงเจอแล้วตอนนี้ก็มีนี่ไงอะเอาดอกไม้ไปสนใจตัดไม้เปล่าฉันมีขวานเพชรนะนี่เอาขวานเพชรไปแล้วกันนะขวานเพชรไปอันหนึ่งนะแล้วก็เป็นคนตัดไม้เป็นชอบชอบฉับฉับนะฮะแล้วก็ใช้แบบตัวนี้เมื่อกี้บล็อกเพชรมีแล้วต่อไปเป็นบล็อกทองมันดีกว่านะบล็อกทองบล็อกทองโอ้โหนี่บล็อกทองอุ้ยมีที่คุณสองอันเลยเนี่ยเอาคุณเลยคุณเลยอุ้ยแกนี่ตัดไม้มาเร็วเหมือนกันนะไหนลองดูสินี่ไงไม้อยู่ในตัวด้วยเอ้ยเอาทำไมมันกลายเป็นบล็อกเพชรเนี่ยเออบล็อกทองโอเคตัดการตัดเลยบล็อกทองน้อยของฉันแต่การตัดบล็อกทองแล้วกันโอเคตัดเลยตัดสวยโอเคตัดไปนะน้องชายโอ้น่ารักจังเลยฉันไม่ต้องทำบริษัทตัดไม้ขายแล้วดิอย่างนี้ไปน้องชายอีกตัวหนึ่งเอาไป แล้วตามมาทำไมเราไป standard ไว้ตัดแถวๆนี้ไปเลยนะไม่ต้องตามมาด้วยจนกว่าจะตัดเสร็จมาไอ้น้องตัวหนึ่งแกเอาต่อไม้ไป แกนี่ต้องเป็นนักทำฟาร์มดีไหมนะนักทำฟาร์มหมอแถวนี้ไม่ค่อยมีฟาร์มด้วยสิป้า ทำไรล่ะ
ฉันกำลังจับตัวนี้อยู่ค่ะ
เธอ ฉันจ้างเธอทำฟาร์มแถวนี้เร็วๆฉันจะให้มันปลูกข้าวเร็วเกี่ยวข้าวทางฟาร์มปลูกข้าวให้โตไปเรียบร้อยเลยเร็วๆตรงนี้ด่วนเลยนะ โอเคเดี๋ยวฉันเอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่ะแกตัวนี้มันเป็นสายขุดก่อนแล้วกันนะสายขุดโอเคเอาเป็น
ได้ค่ะ
obsidian แล้วกันนะรอบนี้เอาไป obsidian สวย obsidian ไปเป็นสาย miner พาไปขุดเหมืองเนี่ยตามมาเนี่ยมึงอยู่แค่นี่อยู่ใกล้ๆตามมาเร็วทางนี้ไอเวนมานี่ <laughs> ทำไมแกนี่มันบื้อจริงนะเดินก็ช้าส่วนใหญ่เป็น obsidian เดินช้ามากเลยไปดันเพื่อความไวน่าจะอึดอยู่แหละแกเนี่ยไปนี่ลงมานี่ตามมา
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้แรงงานนานแล้วใช่ตรงนั้นเลยทำเลยเธอใช่ตรงฟาร์มงั้นนี่ลงไปเอ้าตายเฉยเลยขอโทษแล้วกันนะ
ทำฟาร์ม
เฮ้ยมีตัวอื่นอีกไหมเฮ้ยนี่เจอแล้วมือนี่เอาดอกไม้ไป ดอกไม้มาชึบเอานี่ของเธอเนี่ยเอ้าเธอนี่ของเธอเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ฉันกดไม่ได้เลย เอาตัวใหม่มาหน่อย
ขอโทษด้วยนะคะ
ลืมเป็น obsidian เลยเดี๋ยว obsidian จะขุดไวขึ้นไหม obsidian เรียบร้อยตามมาตามเร็วไอ้เบอร์ตามมาเร็วเฮ้ยตามมาเร็วเอ้ยตามเร็วอยู่ไว้รอบนี้เฮ้ยหมุนทำไมล่ะนี่ตบเพื่อความเร็วนี่ตบไปเพื่อความเร็วนี่อุ้ยเดี๋ยวตายนี่ตามมานี่เร็วๆเนี่ยโอ้โหแร่เต็มเลยมีทั้งเหล็กมีทั้งผู้ใหญ่เหล็กไม่เด็กลงไป นี่อ่ะตามไปนี่ไงคุณเลยคุณเลยคุณล่างเอ้ยคุณโอ้ ขุดเร็วมากถ้าเป็น obsidian มันจะขุดเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยขุดไปเลยนะขุดแถวนี้ไปนะเดี๋ยวฉันกลับมา มันทำไมเป็นงงมึนอ่ะนี่แถวนี้ก็มีเหล็กเนี่ยตรงนี้มีถ้ำเนี่ยตรงนี้เต็มเลยเหล็กเนี่ยโอเคน่าจะขุดแหละโอเคเดี๋ยวฉันมา ไหนฉันจะทำตัวใหม่ทำฟาร์มไหนทำฟาร์มหรือยังโอ้สวยงามมากใช้ bone meal เลยในการช่วยให้ทำฟาร์มตัวไว
รู้สึกว่า ตัวนั้นมันอู้งานอีกแล้วค่ะนายท่าน
เป็นหนึ่งนะตัวนี้ของใครไม่รู้มีเจ้าของแล้วอ่ะตัวเนี้ยเอาเป็นสายเป็นสายนี่แล้วกันทำฟาร์มแล้วกันนะฟาร์มเอาอันนี้ไปแล้วก็เป็น emerald ได้ไหมได้ด้วยอ่ะเอาคุณไปชึบ emerald ได้ไหมพวกเราคนรวยเกินเราต้องแบบมีทุกอย่างอ่ะได้ทุกอย่างไว้นะเป็น emerald เรียบร้อยนี่ตามฉันมาเลยน้องชายนี่เป็นสายมาเป็นสายฟาร์ม follow ตามมานี่เกี่ยวฟาร์มเฮ้ยมี bone meal ไหมเธอเอา bone meal หน่อยเร็ว bone meal เร็วต้องการ bone meal ด่วนปลูกเร็วปลูกเร็วโอ้ยโอ้มันเก็บเร็วมากปลูกปุ๊บมันเก็บปั๊บดูดิปลูกปุ๊บมันเก็บปั๊บไม่ใช่เราปลูกใหม่ดูดิมันเก็บไวมาก ปลูกปุ๊บเก็บปั๊บดูดิไหนในตัวมีฟาร์มไหม
อ๋อ
ตัวมีฟาร์มไหมนี่ตัวมีฟาร์มเต็มเลยนี่ไงโอ้เราใช้แรงงานมันได้แล้วเว้ยเฮ้ยต่อไปนี้เราไม่จำเป็นต้องทำเองแล้วเรามีบล็อกเดินได้วู้ฮู้
มี
เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปคนรวยvsคนจนในฉบับแบบบล็อกเดินได้นะครับบล็อกแบบสุดน่ารักนะฮะไอ้จ้าเองอย่าลืมนะว่าเราถ่ายปกคลิปอีกนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องไซโคนไฟโรดแล้วก็ราเฟลด้วยกันใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มาร่วมเล่นกันวันนี้นะครับใครอยากดูเบื้องหลังของคนรวยหรือว่าเด็กขายขนมปังนะสามารถไปดูเบื้องหลังได้ที่ช่องจ้าหรือไฟโรดนั่นเองครับใครดู TikTok ก็ช่องปานะครับแบบมีคลิปสนุกๆเต็มเลยนะครับแล้วก็ story ใหม่ที่ในเรื่องนี้แล้วก็นิทานอะไรครับก็สนุกผมไปแสดงด้วยอย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม ก็เนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวทำอะไรคนรวยไปได้คนจนในฉบับแบบอะไรดีคอมเมนต์ด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม